พลิกชะตาด้วยเงินห้าบาท อยากร่ำรวย ค้าขายมีกำไร ขอจงหมั่นท่องบทนี้สั้นๆ ได้ผลเกินคาดแน่นอน และจะมีวิธีการปฏิบัติอย่างไร ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ วันนี้กระผมขออนุญาตยกเรื่องราวประสบการณ์ของนักปฏิบัติธรรมท่านหนึ่ง ซึ่งท่านได้เล่าถึงความมหัศจรรย์แห่งกุศลกรรม ที่ท่านเองได้ลองปฏิบัติ จนได้ผลเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก จึงอยากนำเรื่องราวนี้มาเผยแพร่เป็นธรรมทาน ให้ท่านผู้มีจิตศรัทธาได้ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะครับ โดยท่านได้เล่าให้ฟังว่า เมื่อข้าพเจ้ามีเวลาว่างแล้ว จะนิยมไปแสวงหาครูบาอาจารย์ ไปฟังธรรม ไปถวายสังฆทาน ผ้าป่า กฐิน คือจะไปทุกครั้งที่มีโอกาส ไปแล้วสบายใจ ได้หนังสือธรรมะ รวมถึงเทปธรรมะมาด้วยทุกครั้ง ข้าพเจ้าก็จะเปิดอ่านเปิดฟังทันที เมื่อกลับถึงบ้านแล้ว หรือในยามที่ว่าง จนกระทั่งติดเป็นนิสัย ชอบอ่านธรรมะ ฟังเทป บางคนไม่เข้าใจ มองคนที่อ่านหนังสือธรรมะ เป็นคนมีปัญหา หรือเป็นคนที่ไม่ได้ความ แต่ข้าพเจ้าขอยืนยันว่า หนังสือธรรมะก็ตาม เทปธรรมะก็ตาม คือกุญแจไขความทุกข์ที่วิเศษที่สุด ยามใดที่ทำงานทำการ หรือพบปะบุคคลที่มีจิตใจไม่ดี เราถูกประทุษร้ายด้วยคำพูดก็ดี การกระทำต่างๆนานาก็ดี สิ่งที่เป็นโลกธรรมแปดนั้น เราย่อมหลีกไม่พ้นที่จะนำคำพูด การกระทำนั้นๆ มาครุ่นคิดเป็นกังวลใจ บั่นทอนจิตใจของเราให้หดหู่ เศร้าหมอง วิตกกังวล ทุกข์ร้อนกินไม่ได้ นอนไม่หลับ ทุรนทุราย มีโทสะ เสียใจ โกรธแค้น อาฆาตพยาบาท จองเวร ยามใดที่ข้าพเจ้าเกิดความคิดเช่นนี้ในมโนนึก ข้าพเจ้าจะรีบเปิดหนังสือธรรมะอ่านทันที และช่างแปลกจริงๆ เรื่องราวในธรรมะนั้น บรรยายความใจดำพอดี ไฟที่กำลังลุกกลับลดลง และบอดไปในที่สุด ความสงบก็เกิดขึ้น เมื่อเกิดความละอายใจ และต่อมาจะเกิดสติปัญญาขึ้นว่า วันหนึ่งข้างหน้า เราจะพิสูจน์ให้เห็นว่า เราเป็นคนเช่นไร ใครที่กลั่นแกล้งเรามากเท่าใดต่อไปเขาย่อมต้องกลืนน้ำลายที่ถมรดตัวเรามากเท่านั้นและตั้งใจมั่นว่าใครว่าเราเลวเราต้องดีให้ได้ใครว่าเราจนเราต้องรวยให้ได้และใครว่าเราโง่เราต้องฉลาดให้ได้แต่การติดค้างคำด่าในใจ ไม่ใช่จะให้หลุดได้ง่ายพอเผลอๆก็นึกถึงคำพูดนั้นอีกก็กลับไปเปิดเทปธรรมะฟังซึ่งเทปธรรมะนั้นข้าพเจ้าได้ซื้อสะสมไว้มากมายเป็นสิบสิบตลับมีหัวข้อธรรมะหลายอย่างเลือกตรงใจที่กำลังเดือดร้อนอยู่เช่นโลกธรรมแปดอุเบกขาบารมีขันติบารมีใจที่มันกำลังฟุ้งหรือร้อนรุ่มก็ถูกธรรมะของหลวงปู่ต่างๆดับไปจนหมดสิ้นแล้ว ข้าพเจ้าจึงมีจิตที่สงบสบายสว่างและสามารถต่อสู้กับอุปสรรคนานาชนิดได้ เมื่อข้าพเจ้าได้เริ่มเรียนรู้ธรรมะว่าด้วยอานิสงส์ของบุญกุศลและกฎแห่งกรรมว่าใครทำอะไรได้อย่างนั้นข้าพเจ้าก็เริ่มมาพิจารณาคำสอนของพระโดยท่านได้สอนว่าอยากรวยให้ทำทานอยากสวยให้รักษาศีลอยากฉลาดหรือดีให้ภาวนาแต่ข้าพเจ้ากลับมาพิจารณาว่าเมื่อเรามีทุกเรื่องความจนพระท่านสอนว่าอยากรวยให้ทำทานพระสอนว่าธรรมะพระพุทธเจ้าพิสูจน์ได้และนิสัยของข้าพเจ้าก็คือต้องพิสูจน์ว่าจริงหรือเปล่าทำทานแล้วรวยข้อนี้สนใจมากขอพิสูจน์ข้อนี้ก่อน และจากนั้นเป็นต้นมาข้าพเจ้าก็ลงมือพิสูจน์สัจธรรมว่าทำทานแล้วรวย วันหนึ่งในเดือนตุลาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ข้าพเจ้าได้ข่าวว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำจะมาที่บ้านซอยสายลมเพราะเป็นบ้านเกิดของท่านมีพระธาตุแจกแก่ญาติโยมด้วยข้าพเจ้าจึงรีบเดินทางออกไปแต่เช้าปรากฏว่ามีผู้คนหลั่งไหลมาแน่นขนาดข้าพเจ้ามีเงินติดตัวอยู่ประมาณสามร้อยบาทจึงถวายเงินทำบุญวันเกิดของหลวงพ่อฤาษีลิงดำหนึ่งร้อยบาทได้รับแจกพระธาตุและคาถาของหลวงพ่อปานมาอ่านแล้วก็พับใส่กระเป๋าถือไม่ได้สนใจใยดีช่วงนั้นข้าพเจ้าเริ่มมีบ้านอยู่เริ่มจะผ่อนส่งเดือนละ ห้าพัน บาทแต่เงินเดือนเพียง สามพัน บาทเศษทุกข์ใจเหลือเกินเงินในธนาคารก็จะหมดแล้วพอดีเห็นกระดาษพับอยู่ในกระเป๋าถือเป็นคาถาหลวงพ่อปานก็นำมาอ่านซึ่งเป็นพระคาถาเรียกทรัพย์โดยพระคาถาว่าดังนี้พุทธะมะอาอุนะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม โดยข้าพเจ้าท่องทุกวัน วันละสามจบ ห้าจบ เก้าจบ แล้วให้ใส่บาตรทุกวัน ก่อนออกไปทำงาน หรือท่องคาถา แล้วเอาเงินใส่กระปุกทุกวัน แล้วนำเงินไปถวายเป็นค่าอาหารพระ ขณะนั้นกำลังจนตรอก เงินจะขาดมือแล้ว เราแย่แน่ๆ จึงตัดสินใจว่า ลองดู จะรวยได้อย่างไรมองไม่เห็น แต่ท่านสั่งให้เราท่อง เราก็ท่อง แล้วตั้งหน้าตั้งตาท่องคาถาหลวงพ่อปานทุกๆวัน แล้วนำกระปุกมาติดป้ายว่า พุทธะมะอาอู โดยได้เขียนกันไว้ ไม่ให้เผลอหยิบเงินไปใช้ นำเงินเหรียญห้าบาทใส่กระปุกทุกวัน ยามนั่งรถเมล์ก็ท่องคาถา เพราะกลัวว่าท่องน้อยไปจะไม่พอ เพราะรถติดหนึ่งชั่วโมง กว่าจะถึงที่ทำงาน ท่องคาถาพุทธะมะอาอู ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เวลาเหลือก็สวดอิติปิโส สองถึงสาม จบ จากนั้นแผ่เมตตา นั่งเพลินๆก็ถึงที่ทำงาน ทำอย่างนี้อยู่สองสัปดาห์ ความอัศจรรย์ก็เกิด เพราะมีคนอาศัยอยู่หมู่บ้านเดียวกัน แต่อยู่ซอยห้า ได้มาหา ทั้งๆที่ไม่รู้จักกันเลย มาชวนทำงานพิเศษ เขาเคยเห็นข้าพเจ้าสองครั้ง และคิดว่าจะต้องชวนมาทำงานพิเศษ เพื่อขายน้ำยาทำความสะอาดบ้าน อย่างเช่นน้ำยาซักผ้า น้ำยาล้างรถ น้ำยาขัดพื้น น้ำยาล้างเครื่องเงิน เครื่องทองเหลือง และเพชรพลอย ซึ่งน้ำยานี้ผลิตจากประเทศสหรัฐอเมริกา น้ำยาแต่ละอย่างนี้มีราคาสูง ขวดละหนึ่งร้อยบาทเศษ ซึ่งเทียบค่าเงินสมัยนั้น จัดว่าแพงอยู่นะ ข้าพเจ้าหนักใจ แต่ก็พิจารณาว่าเป็นอาชีพสุจริต แล้วเราจะมาจนอยู่อย่างนี้ไม่ได้ ต้องขยัน จะเหนื่อยเท่าใดไม่ว่า ขอเราได้เงินมาผ่อนบ้าน เราก็มีความสุขแล้ว ก็จัดแจงนำน้ำยานั้น มาทดลองใช้ประมาณ ห้าถึงหก วัน ตามคุณสมบัติที่เขียนไว้เป็นภาษาอังกฤษ และได้เข้าอบรมที่บริษัทในวันหยุด และพยายามหาจุดเด่นของน้ำยา ว่าต่างจากยี่ห้ออื่นอย่างไร เมื่อพบแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมาก รู้ว่าตอนนี้ไป เราจะได้เงินแล้ว จึงมาพิจารณาหาลูกค้า ค่อยๆวางแผนทำงาน คิดพิจารณาว่าจะพูดกับลูกค้าอย่างไร เขาจึงจะสนใจนะ จะต้องไปหาใครบ้างก็ทบทวนไปมาจนแน่ใจ จึงเริ่มจากเพื่อนสนิทก่อนเวลานั้นเงินติดตัวหมดแล้วจึงขอยืมเพื่อนสองร้อยมาซื้อน้ำยาชั่วระยะเวลาผ่านไปเจ็ดวันได้กำไรมา สองพัน บาทตื่นเต้นเป็นที่สุดนำเงินไปคืนเพื่อนเพื่อนก็ได้ถามไปว่าเธอทำไมไม่มาหาฉันเหมือนก่อนนี้หายไปไหน จึงได้ตอบไปว่าเวลาว่างไม่มีแล้วไม่มีเวลาคุยไม่มีเวลาเที่ยวเตร่ เวลานอนพักก็ไม่มีทีวีก็ไม่ดูต้องหาเงินมาผ่อนส่งค่าบ้านเวลาเย็นๆและเสาร์อาทิตย์จึงทำงานหนักมากแต่ทุกเช้าก็ยังท่องคาถาหลวงพ่อปานเหมือนเดิมพอรวมเงินได้มาห้าสิบบาทก็นำไปซื้ออาหารถวายพระและเนื่องจากพระที่เลื่อมใสอยู่ต่างจังหวัดหมดจึงได้คิดว่าจะต้องส่งทางไปรษณีย์ดีที่สุดเงินห้าสิบบาทเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยบาทต่อสัปดาห์วัดที่ส่งไปเป็นวัดปฏิบัติทั้งสิ้นเช่นหลวงพ่อจำเนียนวัดถ้ำเสือจังหวัดกระบี่วัดปริบผิวนารามบ้านคายจังหวัดระยองหลวงพ่อกัสสปะมุนีหลวงพ่อวิชัยวัดถ้ำผาจมจังหวัดเชียงราย และหลวงพ่อจารันวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีบางครั้งก็รวบรวมถวายผ้าป่าเมื่อรู้ว่ามีพระอริยเจ้าท่านได้มาพำนักในกรุงเทพมหานครหรือฝากเพื่อนนำไปถวายเป็นสังฆทานซึ่งข้าพเจ้าก็ทำอยู่อย่างนั้นบ่อยครั้งจนชีวิตของข้าพเจ้าดีขึ้นเรื่อยๆจึงอยากนำเรื่องราวนี้มาเผยแพร่เป็นธรรมทานให้ทุกท่านได้ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนั่นเองซึ่งกระผมเองก็เชื่อว่าเรื่องราวของนักปฏิบัติธรรมท่านนี้เป็นเรื่องที่น่าลองทำกันดูไม่เสียหายอะไรเลยนะครับสำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านผู้บังเกิดจิตศรัทธาจากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเราทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับสาธุ